Lotto Banban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยนะคะ วันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายนมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง วันนี้ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ พอดีว่ามีธุระออกไปซื้อของนู่นนี่นั่น เพราะว่าที่นี่ทุกอย่างมันเริ่มเปิดแล้ว ทุกคนเริ่มแบบ คลายล็อกดาวน์เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ผู้คนก็ออกไปจับจ่ายซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่เข้าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็พ่อบ้านก็เลยชวนไปซื้อของแบบเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าบ้านนิดนึงนะ ก็เลยจะไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ แต่วันนี้ก็มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ใน Facebook หรือในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เขาดูดคลิปของแอดไปลงนะ แอดไม่มี Facebook Page ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ติดตามช่องจริงๆได้ที่ YouTube โดยการค้นหา Lottobanban เท่านั้นนะคะ แอดไลน์นี้เท่านั้นเช่นกันนะ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปด นะ สำหรับใครสนใจปฏิทินเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ อ่ะ เราก็เริ่มกันไปต่อที่ปฏิทินนะคะ อ่ะ มาดูกันซิวันนี้ปฏิทินปังไม่ปังนะทุกคนนะคะ อ่ะ ปฏิทินของเราในวันที่ห้านะคะ ต้องบอกว่าปังไม่แพ้กัน อย่างที่ทุก อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ เลขออกย้อนทุกวัน เจาะเข้าย้อนทุกวันทุกคน อ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องจริงเลยนะคะ เออ นะ อ่ะ มาดูกันก่อนว่าถามว่ามันย้อนยังไง มันย้อนอย่างนี้ทุกคนนะ หกเจ็ดมาไหมมา นี่เลยทุกคนมันย้อนเห็นไหม มันย้อนมานะ อ่ะ พรุ่งนี้ลอง ลองดูเลขหลักห้าแล้วกัน มันจะมาไหม มันจะมาย้อนอีกก็จะเกินไปอยู่นะ อ่ะ นะคะ ก็สองสี่ถามว่ามาไหม เลขย้อนมานะ ทุกคนนะ ดูวันที่สามมาวันที่สี่มาไหม มานะ อ่ะ มาดูวันที่สองมาวันที่สามไหม ศูนย์แปดมา มาทั้งสองที่เลยทุกคนนะ อ่ะ นะคะ พี่ๆบางคนบอกเองไม่อยากให้แอดเอาเลขย้อนมาโชว์เลย อ๋อ ก็ไม่ว่ากันทุกคน แต่ว่าใครมีปฏิทินจะดีกว่าเนาะ จะได้เห็นเลขย้อนก่อนเพื่อนเลยนะคะ ก็นี่นะ ก็ สี่หนึ่ง เห็นไหมทุกคน สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง นะทุกคนนี่ มันย้อนหมดเลยนะ โห ย้อนสามตำแหน่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ปฏิทินต้องบอกว่าปังมากนะ สามตัวย้อนนะคะ สามตัวย้อน ใครลงทุนสามตัวสักหกชุดนะคะ หมายถึงว่าแปดชุด แปดชุดนะคะ อ่ะ ลองดูนะทุกคน บางคนนะคะ เขาก็เอาสามตัวตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ทุกคนมาตามวันนี้ ตำแหน่งนี้มาตามวันนี้ อย่างนี้ทุกคนมันก็จะได้เนาะ นี่ทุกคนออกย้อนเห็นไหม สองเจ็ดห้า นี่นะคะ สองเจ็ดห้า ก็มาวันนี้ นี่นะคะ สองเจ็ดห้า นี่นะคะ แล้วก็ หกเก้าเจ็ด ทุกคนเนี่ย หกเก้าเจ็ด มาวันนี้ เนี่ยทุกคนนะ ใครมีปฏิทินก็ดูได้เนาะว่าสามตัวมันค่อนข้างจะสัมพันธ์กันกับย้อนไปหนึ่งวันอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะ แตกนะ แตกย้อนมาสองวันละทุกคนนะคะอ่ะอย่างเช่นวันนี้ทุกคนนะ ถามว่าวันนี้มันผิดมากไหมศูนย์สองสองกับศูนย์สองเก้าอ่ะทุกคนดูนะ เนี่ย ตำแหน่งเลขอ่ะทุกคนเนี่ยมันมันดูได้อ่ะนะ มันย้อนประมาณเนี้ยอ่ะทุกคนอ่ะลองดูนะ ลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้ทุกคนนะ หนึ่งแปดสี่เรามีอะไรหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเจ็ดอ่ะทุกคนดูมันออกหนึ่งแปดสี่นะอ่ะทุกคนลองย้อนดูสามตัวนะคะตำแหน่งที่สามารถลองไปลากดูอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนลองดูนะ มันจะเป็นประมาณนี้ให้ลองให้ดูย้อนไปว่าเลขมันสัมพันธ์กันประมาณไหนนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สี่ดูย้อนไปนะสามตัวในตำแหน่งลองดูนะคะ มันค่อนข้างจะปรับใช้ได้นะคะอ่ะ สำหรับตัวตรงๆของมันเองสำหรับวันนี้แล้วต้นมันฟันห้าไปนะคะฟันห้าไปแล้วก็เตือนเบิ้ลไปนะทุกคน เตือนเบิ้ลนะอ่ะศูนย์ศูนย์ห้าห้าเลยนะผ่านนะผ่านยิ่งกว่าผ่านวันนี้นะเพราะต้นมันเตือนเบิ้ลไปแล้วมาจริงนะคะอ่ะใครจะเตือนเบิ้ลอนาคตได้เหมือนเราบ้างใช่ไหมเออคุยหน่อยนะ <laughs> อ่ะอ่ะก็ได้ไปสองที่นะคะ ขอขีดสีหน่อยทุกคนนะ เตือนไปนะคะก็ได้เบิ้ลไปสองที่เลยนะคะ เตือนเบิ้ลไปนี้ฟันห้าไปเตือนเบิ้ลนะคะได้ไปสองที่นะศูนย์ศูนย์กับห้าห้านะวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะส่วนสายรูดนะห้าหกไปสองที่นะคะนี่นะคะห้าหกตรงนี้เด้งบนล่างแล้วก็หกตรงนี้มาหกเจ็ดนะมาตำแหน่งนี้เลยย้อนอีกนะทุกคนอ่านะคะก็ประมาณนี้นะคะโอเคใครสนใจไปทินทักไลน์มาได้เลยนะ Lotto จี เอ็กซ์ สองพันสิบแปดนะคะเดี๋ยวมาดูไลน์กันนะอ่ะไลน์อยู่ตรงนี้นะคะ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงระฆังไหมอ่ะ ขอโทษด้วยนะถ้าได้ยินเสียงระฆังเขาจะตีทุกๆหกโมงเย็นประมาณนี้นะคะที่โบสถ์นะคะ อ่ะนี่นะคะ อืม สำหรับวันนี้ YouTube ก็ถือว่าปังนะคะ YouTube แบบเด้งบนล่างแต่มาลึกหน่อยนะคะ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ของเรานะคะ ก็มาดูกันแปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไม่มีเลยนะตัวเด่นไม่ไม่โผล่เลยทุกคนสอง หก สาม ห้า ห้าไม่มีเลยทุกคนเรามีหนึ่งเก้านะตัวเด่นนะคะมันมาตำแหน่งนี้ทุกคนนี่ แต่ว่าเรามีแต่หลักเก้านะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเรามากู้คืนได้ที่นะคะ วี ไอ พี นะคะเก้าสองเจาะเน้นเน้นตรงๆเราได้เป็นหนึ่งตัวนะคะเน้นเน้นตรงๆนะคะเน้นห้าชุดเด่นนะคะตรงนี้เลยนะเก้าสองของเรานะคะอ่าสวยเลยนะเรามีตัวเด่นด้วยนะคะ หนึ่งไม่รู้หายไปไหนนะคะ เก้าหกเจ็ดนะเรามีตัวเจาะอีกนะคะตัวเจาะอยู่ตรงตัวกันนี่นะคะเก้าเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหกหกเจ็ดตรงนี้นะคะ ก็สวยก็สวยเลยนะคะเด้งบนล่างนะสำหรับ VIP ก็ ก็ดีใจด้วยสำหรับทุกคนที่ยังเชื่อมั่นในในตัวเลขตรงนี้กันอยู่นะก็จะได้ไปเด้งบนล่างไปนะคะใครมั่นใจในตัวชุดเน้นก็ ก็สวยวันนี้นะก็ประมาณนี้นะคะเต็มที่แล้วถือว่าเข้าดีกว่าไม่เข้าเลยทุกคนได้ตัวเน้นไปแล้วก็ได้ตัวเจาะไปบนล่างนะคะโดยมันก็พอใจแล้วนะคะก็ทุกคนลองสังเกตดูนะช่วงนี้เลขไปทาง VIP ยังไงก็ลองเทใจไปทาง VIP ดูนะคะเลขของเราส่วนใหญ่ตอนนี้จะเข้าปกติกับ VIP ซะส่วนมากนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะใช้สติในการรับชมให้มากๆนะคะอ่ะมาลุยกันต่อสำหรับวันที่หกนะคะวันอาทิตย์ที่หกแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้นบ้านก็ออกตัวไปตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเสาร์อาทิตย์สำหรับเราต้นบ้านเองค่อนข้างยากนะคะคนอื่นจะง่ายก็ก็ก็ไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าสำหรับเราต้นบ้านเองถือว่ายากนะคะ อ่ะมาลุยกันต่อค่ะพี่นะ สำหรับวันนี้นะคะวันที่หกเราต้นบ้านได้ตามนี้เลยจ้าศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สี่นะคะศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สี่อ่ะพรุ่งนี้มีตำแหน่งชนย้อนก็คือหลักห้านะคะ ถ้าใครมีปฏิทินนะลองดูนะจ๊ะศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่นะ หก เก้านะคะหก แปด หก สี่นะ แล้วก็ ห้า เก้านะคะ ห้า แปด นะห้า สี่นะคะ ห้า เก้า ห้า แปด ห้า สี่อ่ะตัวเจาะมีประมาณนี้นะคะส่วนตัวกันเนาะก็จะเป็น เก้า แปด เก้า สี่นะคะ อืม มันเคยมาตำแหน่งเนี้ยทุกคนเมื่อวานเนี้ยมันออกตำแหน่งหกสามแล้วเราไม่ได้กันไว้ คือในปฏิทินนะมีเตือนอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองก็ลองติดติดไว้เนาะเตือนอะไรกันไปนะคะวันพรุ่งนี้เนาะเราจะมาจะกันเป็นเก้า หกศูนย์ให้ละกันนะวันพรุ่งนี้นะก็ผิดถูกไงขออภัยนะคะ เห็นตำแหน่งนี้ทุกคนนี่ตำแหน่งนี้เห็นไหม ตำแหน่งนี้นะคะมันออกหกสาม คือตำแหน่งนี้เลยแล้วคราวนี้เราไม่มีหลักหกนะเช่นเช่นวันนี้เลยนะคะ เนี่ยเราต้นบ้านก็เลยจะการเป็นเก้าศูนย์ให้นะคะก็ลองดูนะคะหกศูนย์พูดผิดอ้อ นะคะเรามีแล้วเก้าศูนย์ตรงนี้นะอ่ะมาลุยกันต่อค่ะก็สามตัวนะเรามาลองจับกันเนาะนะ ผิดถูกไงขออภัยถ้าชอบก็ลองดูได้นะคะสี่แปดห้านะคะสี่แปดหกนะ สี่แปดศูนย์นะคะ แปดเก้าห้านะคะ แปดเก้าหก แล้วก็แปดเก้าศูนย์นะคะสำหรับตำแหน่งที่เราต้นบ้านจะ จะเก่งให้ได้ก็จะเป็น สี่แปดศูนย์ สี่เก้าศูนย์ อ่ะลองดูนะคะตำแหน่งนี้เนาะนะคะ ตัวเด่นในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะคะก็ทุกคนลองพิจารณาดูนะสำหรับตัวเด่นนะคะถ้าเราตัวเด่นตัวฟันของเราเนี่ยยังไม่เข้าดีก็ลอง ก็ลองย้ายไปที่ตัวเจาะตัวเน้นดูนะคะ หกเก้า หกแปด หกสี่เนาะ Lottobanban ไม่ได้การหกหกหรือเก้าเก้าให้นะถ้าใครชอบก็ลองติดดูได้จ้ะนะคะ ศูนย์แปด หกแปด ห้าแปดเนาะพูดไปเดี๋ยวมาซะละเนาะทุกคนอ่ะ ไม่พูดมากละมานะคะ ฟันนะคะ ฟันหกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ค่อยมั่นใจนะทุกคนอ่ะแต่ว่าก็ลองดูนะแปด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผิดถูกไงขออภัยนะทุกคนต้องใช้สติในการรับชมนะคะ มีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะทุกคนนะคะ สำหรับใครสนใจไปทินทักไลน์มาได้เลยนะ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปด นะอยากให้ทุกคนรับไปปรับใช้เนาะนะคะมันปรับใช้ได้หลายอย่างเนาะหุ้นก็แตกแบบแตกเยอะนะคะหุ้นเช้าหุ้นเย็นถือว่าปรับใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะก็ประสิทธิภาพเขาค่อนข้างจะโอเคนะทุกคนตัวรูดเนี่ยก็มั่นใจนะสำหรับหุ้นเย็นเมื่อวานนี้มันแตกอะไรสามตัวนะหุ้นเย็น นะคะก็อย่างเงี้ยทุกคนก็ลองพิจารณาดูเมื่อวันก่อนมั้งวันศุกร์นะอ่ะพูดผิดนะวันศุกร์วันศุกร์นะก็แตกไปนะคะอ่ะสำหรับวันอาทิตย์ที่หก Lottobanban ก็มีมาฝากกันเท่านี้นะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ Lottobanban ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันพรุ่งนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดเจอกันที่เก่าเวลาเดิมขอบพระคุณพี่ทุกคนมากค่ะที่ติดตามกันตลอดมานะคะเดี๋ยววันนี้หนูลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ